สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ วันนี้แขกรับเชิญของผมมีสองท่านนะครับ เป็นอินฟลูทั้งสองท่าน คนหนึ่งคือพี่รอยตุนะครับและอีกท่านหนึ่งก็เป็นคนดังคนใหม่นะครับ ที่เรียกว่าป้าอยุธยาพบกับแขกรับเชิญทั้งสองท่าน สวัสดีครับ
หวัดดีค่ะลูกหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับถามพี่รอยตู้ก่อน พี่รอยตู้ไปปราสาทตาเมืองธมเนี่ยไปกับป้าอยุธยาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับขับรถไปกันเองครับ
เหตุผลที่ไปคืออะไรฮะ
ก็ไป สังเกตการณ์ไปดูหน้างานไปดูของจริงว่ามันเกิดยังไงขึ้น แล้วเราก็ไปหาข่าวด้วยแหละ ไปแดงพลังไปหลายๆอย่างไม่มีหลายมิติมาก
อือฮึ
นอกจากจะไปที่ไปดื่มด่ำ
อ่ะ
วัฒนธรรมไปดื่มด่ำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ ไปหาเรื่องด้วยแหละ
เอาไปหาเรื่องโอเคถามป้าอยุธยา ป้าไปนะป้าไปเห็นอะไรมั่งที่นั่นนะฮะ
คือป้าก็อยากจะไปดูไอ้ ปราสาท ตามืนธมแล้วก็ได้ข่าวว่าทางพวกฝั่งเขมร จะส่งยายโมนิก้ามาฮุนเซนจะส่งมา23รถบัสป้าก็เลยอดรนทนไม่ไหวบอกลอยตุ๊มารับป้าไปด้วยป้าอยากไป ที่ไปที่มาคืออย่างนี้ความเจ็บใจว่ามันมาเหยียบหน้าคนไทยมาเยาะเย้ยอาทิตย์ที่แล้วมันก็มาด่าตวาดทหารไทยและเที่ยวนี้มันจะมาเยาะเราอีกเย้ยเราอีกไงป้าเลย
อืม
ต้องไปให้ได้เลยลูก
ถามจริงกะว่าถ้าเจอจะตบมันเลยไหม
เจอต้องตบสิลูกไม่เอาไว้แล้วนาทีนี้แล้วก็คนที่ไปกับป้าเนี่ย ลูกหลานอีกหลายจังหวัดที่ไปกันน่ะที่ไปเจอกันโดยบังเอิญต่างคนไปด้วยหัวใจรักชาติกันทั้งนั้นเลยแล้วไปเจอกันลูก
อืม ตกลงได้เจอกับนางโมนิก้าอะไรอย่างนี้ไหมฮะได้เจอไหม
ไม่เจอไม่เจอพอไม่เจอป้าก็เลยท้าเลยไงก็เลยตะโกนเลยว่าโมนิก้าอยู่ไหนอ่ะป้าก็ถามเขาว่าโมนิก้าอยู่ไหน มารอแล้วมารอแล้วเงี้ยป้าก็ตามคลิปเลยนะลูกป้า ถามตามคลิปเลยอ่ะโมนิก้ารออยู่โมนิก้าอยู่ไหนรออยู่รออยู่อะไรเงี้ยตามคลิปเลยลูก
งั้นถามพี่ ครับครับเออถามพี่ลอยตู้ก่อนถ้าเกิดสมมติว่าเจอโมนิก้าจริงๆนะป้าไปตบเนี่ยพี่ลอยตู้จะยังไงฮะ
ก็จะช่วยห้ามไง ห้ามโมนิก้าไม่ได้ห้ามป้านะ
ห้ามข้างโมนิก้า
ไปจับบริก้ายาอะไรอย่างเงี้ยมา
ปล่อยให้ป้าตบใช่ไหม
อ๋อจ้ะ
นะแต่พอจริงแล้วก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าไงแล้วเมื่อกี้แก้ข่าวเลยนะที่บอกไปหาเรื่องนี่คือไปหาข่าวนะจ๊ะเรื่องของพี่คือข่าวค่ะวันๆไม่หาเงินค่ะหาได้ข่าวหาได้เรื่องค่ะ
อืมพี่รอยตู้รู้สึกเจ็บแค้นทหารกัมพูชายังไงบ้างหรือก็เจ็บแค้นชาวเขมรยังไงบ้างฮะ
พี่ไม่เจ็บแค้นทหารครับเขมรหรือว่าคนเขมรนะพี่เจ็บแค้นฝั่งคนไทยมากกว่าตอนนี้ถ้าพูดกันจริงๆอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ว่า เราทำไมถึงได้หน่อมแนมขนาดเนี้ย เราถูกกระทำนะโนเราไม่ได้เป็น เราถูกกระทำแล้วทำไมไอ้คนที่มีอำนาจเนี่ยรัฐบาลหรือว่าหน่วยเหนือต่างๆเนี่ย ถึงได้ไม่มีมาตรการตอบโต้อะไรที่อย่างเป็นรูปธรรมทำไมต้องตกมาให้ประชาชนสองประเทศทะเลาะกันเนี่ย แม้แต่ขณะเนี้ยนะทำไมยังไม่มีมาตรการที่มันเด็ดขาดไม่ให้สองคนเนี่ยสองฝั่งอะไม่ว่าจะเป็นทหารมันหรือว่าประชาชนมันกับประชาชนเราทหารเราเนี่ย ไปพร้อมที่จะพร้อมปะทะพร้อมบวกกันเลย ตอนนี้มันเป็นกิจกรรมเลยว่าเสาร์อาทิตย์ทุกวีคเอนเนี่ยจะต้องไปมีเรื่องมีคอนเทนต์กันเนี่ย พี่ว่ามันไม่ใช่เลยนะมันกลายเป็นสมรภูมิไปเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์รุนแรงอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวระวังเถอะ กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้วัวหายล้อมคอกต้องรอให้มีการเลือดตกยางออก มีการสาดกระสุนจริงใส่กันเหรอมันถึงจะแบบว่าขยับมาตรการอะไรอ่ะ พี่ว่า
อืม
พี่โกรธฝั่ง ผู้บริหารหรือว่าผู้มีอำนาจของ ในระดับเชิงนโยบายของประเทศไทยนะ
มุมของพี่รอยตู้เนี่ยตำหนิรัฐบาลไทยที่ตอนนี้กลายไปมาๆเนี่ยจะกลายเป็นว่าประชาชนของสองประเทศเนี่ยจะตีกัน อันนี้มุมมองของพี่รอยตู้
โอ้ มันพีคจะพีคในพีคพีคไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวมันจะต้องเหมือนกับว่าคุมสถานการณ์ไม่ได้อะ คือตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นไงฝั่งมันก็ยั่วยุตลอดเวลาฝั่งเราก็ยุขึ้นด้วยไง ใช่ไหม
อือฮึ
ตอนนี้เราสลายสีเสื้อสลายอะไรกันมาหมดแล้วมารวมใจกันอย่างเงี้ยพลังเรามาก ต่างชาติเนี่ยมันเคยบอกไงว่าอย่าทำให้คนไทยโกรธความน่ากลัวของคนไทยคืออย่าทำให้เขาโกรธหรือรวมตัวกันได้เนี่ย แต่แล้วมันก็จุดติดแล้วไงแล้วถ้าเกิดว่าใช่ไหมมันเกิดความรุนแรงไง แล้วรัฐบาลหรือว่า รัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีช่วยอะไรที่มีอำนาจอย่างเงี้ยทำไมไม่จัดการอะไรมันดินแดนของเราถ้าเราบอกว่าตาเมืองธม คือดินแดนของเราเนี้ยเราก็น่าจะมีอะไร ในเชิงสิ่งที่เราจะกฎกติกาปฏิบัติเราได้เนี่ยล้อมรั้วก็ได้หรือว่าห้ามนักท่องเที่ยวขึ้นมาก็ได้กำหนดเวลาผ่าน ใช่ไหมเก็บตังค์มี border pass มีอะไรสารพัดอ่ะ ทำไมไม่ทำปล่อยขึ้นมาแบบว่าฟรีอะถ้าบอกว่าเป็นไปตาม
อือฮึ
MOU มันก็ฉีกได้ไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่ส่วนที่สัญญามันไม่ใช่ บังคับกันได้ทางกฎหมายอะ MOU นี้ขนาดเพื่อไทยกับ นั่นไงพรรคส้มกับพรรคแดง
พรรคประชาชน
ยังฉีก MOU กันได้เงี้ยแล้วทำไมอันนี้ทำไมจะฉีกไม่ได้วะ
ทีนี้มาถามป้าอยุธยาดีกว่าป้าอยุธยาถ้าเกิดสมมติว่าป้าไปมีเรื่องกับชาวกัมพูชาเนี่ยโอเคในแง่ของความสะใจเนี่ยเราก็สนุกอะฮะที่จะมีอะไรแบบนี้แต่ว่ามันจะกลายเป็นแบบน้ำผึ้งหยดเดียวเรื่องมันจะบานปลายไหมฮะในมุมของป้า
ในมุมของป้านี่มันพร้อมบวกไงป้าทนไม่ได้ในฐานะที่ป้าเป็นคนไทย รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และผืนแผ่นดินไทยป้าเป็นคนสมัยเก่าป้าจะยอมเสียแม้กระเบียดนิ้วเดียวป้าก็ไม่ยอมไงป้าจะไม่ยอมเสียพื้นที่ให้กับไอ้พวกไอ้เขมรป้าไม่ยอมและยิ่งมันเห็นมันมายั่วยุมันจะน้ำผึ้งหยดเดียวล้านหยดกี่หยดก็แล้วแต่ป้าพร้อมบวกนี่มุมมองของป้าไงป้าไม่รู้รัฐบาลมันจะเป็นไงกันแต่ป้าพร้อมบวกกับไอ้พวกฝั่งเขมร
อืมป้าไม่คิดว่ามันจะยั่วยุทำให้แบบว่ามันจะเรื่องมันรุนแรงมากขึ้นเหรอหรือว่าไม่สน
ป้าเนี่ยป้านี่นะก็ คือมันใจป้านะมันพร้อมบวกแล้วก็ลูกหลานเนี่ยก็พร้อมบวกว่าเราจะปล่อยให้มันยั่วยุได้ยังไงเราจะปล่อยให้ไอ้เขมรให้ไอ้ฮุนเซนคนเดียวเนี่ยมันปั่นประเทศไทยเราได้เหรอเราต้องกลัวมันเหรอคนไทยต้องกลัวไอ้ เมืองขึ้นและมันเป็นเมืองที่เป็นเอกราชยังไม่ถึง100 ปีเลยและเรานี่เป็นเอกราชเป็นชาติไทยมาตั้ง700-800 ปี ไอ้นี่มันเป็นเมืองขึ้นของเราแม้กระทั่งพระเจ้าแผ่นดินมันสมัยก่อนเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ของคนไทยก็แต่งตั้งมันไป มาวันนี้มันเหิมเกริมไม่รู้จักสำนึกบุญคุณของคนไทยแม้กระการเข้ามาทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนไทยโอบอ้มอารีมันทุกอย่างและอยู่ๆมันมาแว้งกัดโดยไอ้ฮุนเซนเนี่ยตัวหลักเจอต้องตะบันหน้ากับไอ้ฮุนเซนเลยป้าอยากเจอฮุนเซนกับไอ้โมนิก้านี่
เอาถามป้าดีกว่าป้าคิดว่าคุณทักษิณกับคุณฮุนเซนเนี่ยเขายังไงกันนะฮะ
ก็นี่ไงฮุนเซนกับทักษิณนะมันสองคนเนี่ยมันทะเลาะกันแล้วมันทำให้มันลามปามและป้านี่ไม่ได้มันมาลามปามมันเอาแผ่นดินเรามาเป็นที่ตั้งเหรอเอาประชาชนอย่างพวกเรามาเป็นตัวประกันเหรอเอาเรามาเป็นตัวประกันให้เราไปทะเลาะกันในเมื่อมันทะเลาะกันเองอยู่แล้วและไอ้ทุนเทนก็ลามปาม จะมาแย่งพื้นแผ่นดินเราอย่างเงี้ยป้าก็ยอมไม่ได้ไง มันทะเลาะกันเองแล้วมาทำให้ประชาชนสองฝั่งนี่มาเดือดร้อนมันไม่ถูกต้องลูกมันไม่ถูกต้องไอ้ตรงเนี้ยป้าขอตำหนิรัฐบาลเลยนะขอตำหนิเลย ทะเลาะกันเองอะไรกันเองพอเขานั่นมาก็ไม่โต้ตอบเขามันคืออะไรกลัวอะไรเขา แม้กระทรวงต่างประเทศอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ทำไมไม่โต้ตอบเขามั่งล่ะว่ามันวางระเบิดเรามันทำอย่างนี้กับเราเนี่ย หลายๆอย่างที่มันยั่วยุทำไมเราไม่มีกระทรวงต่างประเทศหรือจะปล่อยให้ป้าไปเป็นกระทรวงต่างประเทศแทนไหม ป้าจะได้ไปร้องแรกแหกกระเชิงในฐานะป้าเป็นชาวบ้านเนี่ย ป้าจะไปถือป้ายชูเลยว่ามันทำแบบนี้กับประเทศไทย
อือป้าก็เป็นอีกคนหนึ่งนะในตัวแทนของคนไทยที่ตอนเนี้ยรำคาญกระทรวงการต่างประเทศมากเลยที่เหมือนไม่ทำงานเลยอะฮะพี่ละตู้จะพูดอะไรถึงกระทรวงการต่างประเทศนิดหนึ่งไหมฮะ
ทำงานช้ามากเลยอะมีเหมือนไม่มีกระทรวงเนี้ย แทนที่จะทำให้มันกระชับฉับไวให้มันไปสู่นานาชาติเนี่ยว่าเรา ใช่ไหม เราเป็นประเทศใหญ่ก็จริงเนี่ยแต่ว่าเป็นประเทศเล็กเพื่อนบ้านที่มันเหมือนห่อข้างแค่อะ เรามีเพื่อนบ้านที่เหมือนแบบเป็นขี้ขโมยอ่ะเป็นไอ้หัวขโมยเป็นนักเลงหัวไม้อ่ะ แล้วก็มาทำคนในบ้านของเรามาบุกรุกบ้านเราเงี้ยแทนที่จะไปป่าวประกาศให้ชาวโลกเขาเห็นเงี้ย มันช้าพี่ว่ามันช้ามากแล้วมันไม่รุนแรง มันไม่อิมแพก มันเหมือนกับว่า ซีล็อกเหรอ ทำงานแบบว่าใช้เครื่องซีล็อก เครื่องถ่ายเอกสารในการทำงานกันเหรอ อืม ช้าช้ามาก มีเหมือนไม่มีอ่ะรัฐมนตรีต่างประเทศชื่ออะไรพี่ยังไม่รู้จักเลยตอนเนี้ยพี่ยังจำไม่ได้เลยชื่อ
ครับ บัณฑิตเสงี่ยมพงษ์ฮะ ชื่อบัณฑิตเสงี่ยมพงษ์อ่ะ
อืม
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวบอกว่าทุกคนในประเทศไทยเนี่ยอยากให้มีการล้อมรั้วกันเกิดขึ้นมาป้าอยุธยาคิดยังไงเรื่องล้อมรั้ว
โอ้ยป้าเนี่ยตัวตั้งตัวตีเลยลูกขอให้ล้อมรั้วเลยปิดไปเลยในเมื่อมันเป็นของคนไทย และชักเขย่อไปชักเขย่อมามีทหารเขมรเข้ามาคุมอะไรป้ามาคุมอะไรคนไทยที่ขึ้นไปเที่ยวนี่คือบ้านของป้า ป้าอยู่ในบ้านของป้าไอ้เขมรมันมีสิทธิ์อะไรมาเดินคุมเดินตรวจเดินตรงนั้นก็ไม่ได้ถ่ายรูปก็ไม่ได้ใส่สัญลักษณ์ความเป็นไทยธงชาติไทยก็ไม่ได้ใส่หมวกธงชาติไทยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น เสาร์อาทิตย์นี้ป้าจะใส่ชุดไทยแล้วก็เรียกร้องรณรงค์ให้กับคนไทยถ้าดูในรายการหนูอยู่ก็ให้ใส่ชุดไทยออกไปพร้อมกันลูก ไปรณรงค์ที่นี่คือประเทศไทย ไหนๆจะลบป้าฝากเธอไปเลยไหนๆจะลบแล้วเนี่ยเอาพระตะบองเอาเสมาราช ศรีโสพลคืนเขาเผาวิหารคืนลบแม่งเลยเอาคืนมาก่อนแล้วว่ากันทีหลัง ล้วนนี่ต้องล้อมถ้าไม่มีตังค์เนี่ยคนไทยอย่างพวกป้าเนี่ยพร้อมที่จะบริจาคให้กับรัฐบาลนี้เอาอย่างนี้ก็เลยลูกเอาอย่างนี้เลยพร้อมจะบริจาคแล้วอยากให้ปิด
ป้าพร้อมบริจาค
อืม
เลย
ไม้ ป้าพร้อมบริจาคไม้ไปเลยป่ะ
พร้อมบริจาคไม้เพราะป้าขายบ้านไม้อยู่
เออ
พร้อมเลยลูกเสาเสือป้ามีแล้วมาเอาไป
อ่ะ
จะหมดกี่ร้อยกี่พันต้นก็มาเอาเสาป้าไปปิดการเลยยกให้ประเทศชาติไป ถ้ามันจบที่รุ่นป้าเนี่ยเพราะแก่แล้วลูก
ป้าคิดว่าไอ้ที่มันไม่ล้อมรั้วเนี่ยมันเกิดจากใครใครเป็นคนสกัดใครเป็นขัดขวางไม่ให้ล้อมรั้วสักที
ป้าว่าสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยไป อะไรกันเนี่ยจากการที่เรามีล้อมรั้วแล้วมันเข้ามามันต้องขออนุญาตฝั่งไทยนี่เปิดอ้าซ่าให้เขาเข้ามาแถมมีทหารมันเข้า ป้าจะเดินไปไหนมันเดินตามป้าตลอดเลยนะเดินตามป้าตลอดเลยเนี่ยแล้วป้าก็บอกว่าที่นี่มันคือ ประเทศอะไร ป้าแสดงสัญลักษณ์คนเป็นความเป็นไทยไม่ได้เลยเหรอเนี่ยไอ้เขมรมันถือดียังไงมันขึ้นมาแหมเดินคุมเดินตรวจ ทำอย่างกับตัวเองเป็นเจ้าของเลย
นี่แสดงว่าป้าเจอทหารของกัมพูชามาห้ามป้านู่นป้านี้เออแล้ว มันขึ้นมาข้างบนได้ไงในเมื่อพื้นที่นี้มันเป็นของประเทศไทยอยู่อะฮะ
นี่ไงป้าถึงฝากถามรัฐบาลเลยป้าฝากถามรัฐบาลเลยที่นี่คือประเทศไทยแต่ป้าไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปเดินในบ้านของป้าเหรอแหมมันทำพิธีนะไอ้โมเตลูอะไรของมันน่ะ
มันมาได้ยังไง
แหมสั่นพับพับพับเข้ามาทำพิธี ในปราสาทตามึนธมของเราอ่ะมันเข้ามาทำพิธีเนี่ย มันเป็นเจ้าของเหรอ แทนที่มันจะเดินอย่างสงบเสงี่ยมเป็นอะไรนะเป็นแขกที่ดีที่มาเที่ยวบ้านป้าป้าก็จะเป็นเจ้าของบ้านที่ดีต้อนรับมันแต่มันไม่ใช่แล้ว มายืนฝางมั่งมาเดินชนไหลมั่งมันทนไม่ได้ไงถึงบอกวันนั้นอีโมนิก้ามาก็เละลูกไม่มีใครห้ามใครแล้วเอาก็ไม่อยู่แล้ว ลูกหลานจันทบุรีวันนั้นที่ไปก็พร้อมบวกกันหมดแล้วลูก
อ่ะครับอ้าวพี่ลอยตู้ ทำไมทหารกัมพูชามาห้ามนู่นห้ามนี้ได้ไงฮะ
มัน คือมันไม่ให้ถ่ายรูปมันไม่ให้เชิงสัญลักษณ์มันบอกว่าทำไม่ได้ มันเป็นข้อตกลงกัน ทหารไทยก็ห้ามมันเหมือนกันแหละห้ามคนของมันแต่ว่าทหารไทยดันมาห้ามคนของเราด้วยนี่สิ เขาบอกว่านี่มันเป็นตกลงกันว่าห้ามแสดงสัญลักษณ์อะไรที่ก็สงสัยว่าถ้าเกิดว่าปราสาทตาเมืองโทมันเป็นของเราเป็นดินแดนของเราที่ปไตยของเราเนี่ย
อ้าว
ขนาดว่าธงอ่ะเสาธงธงชาติเนี่ยทำไมไม่มีปากอยู่ในดินแดนบริเวณตรงนั้นสักผืนนึงอ่ะที่เป็นของประเทศเราอ่ะที่เป็นของทหารเนี่ย ใช่ไหมเหมือนหน่วยงาน
อืม
ราชการหรือสถานที่ต่างๆที่มันจะต้องมีธงชาติอ่ะ ถ้าเรามีธงชาติตรงนั้นนะเราก็ยังมีพิธีเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสา8 โมง6 โมงเย็นก็เอาธงลงอย่างเงี้ย ตรงนี้ทำไมไม่มีวะพี่งงมากเลยวะ
เออเออเนอะฟังจากพี่แล้วผมงงเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นพื้นที่ของเราและที่สำคัญมันเป็นโบราณสถานที่เราจดขึ้นทะเบียนที่กรมศิลปากรตั้งนานแล้วเราจะถ่ายรูปเราจะทำอะไรก็ได้ที่ของเรางงมันบ้านของกูอ่ะเอาพูดง่ายๆอ่ะ
ถูก เอา ถูกบ้านกูกูจะทำอะไรนี่กูจะต้องไปเกรงใจพวกมึงเหรอวะ ซึ่งอันเนี้ยพี่ว่ามันไม่ถูกต้องหลายอย่างเนี่ย MOU เข้าบ้านอะไรนะ ICJ ไอ้ สารพัดอ่ะไอ้คณะกรรมการเขตแดนปากบันแบบว่าสถานการณ์ต่างๆตั้งขึ้นมาหลายชุดมากเลย มันพี่ว่ามัน nothing อ่ะ ฉีกแม่งเลย
ครับ ฉีก MOU เลยทีนี้มามีเรื่องหนึ่งที่พี่ลอยตู้พูดเนี่ยก็น่าสนใจก็คือทำไมเราไม่มีธงชาติไทยปักอยู่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ป้ายุจาเห็นด้วยใช่ไหมที่เราจะต้องมีการล้อมรั้วที่สำคัญคือเราจะต้องมีธงชาติไทยปักอยู่ตรงนั้นด้วย
เห็นด้วย1,000,000%เลยลูกเห็นด้วยเลย ป้าจะสละเสาที่บ้านป้าเลยลูก
อืม มันเป็นเสาธงชาติ
ใช่ป้ามีเสาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยป้าไปขายบ้านไม้ด้วยลูกป้าจะสละเลย บ้านเบิร์นไม่ขายแล้ว มาช่วยเลยช่วยประเทศชาติแก่แล้วลูกใกล้ตายแล้วต้องอุทิศให้
งั้นใน อ่ะ
ประเทศชาติแล้วลูก
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายต้องรักชาติอีกนานๆทีนี้ในป้าจะสละเสาแล้วเนี่ยป้าสละขอสามเสาเลยนะไปที่ปราสาทตาเมืองธมตลาดตาเมืองโตแล้วก็ปราสาทตาควายด้วยนะฮะมันจะได้มีเสาธงชาติเราปักอยู่ตรงนั้น
ค่ะลูก
มันจะได้
โอ้
ค่ะ
ยืนยันจะได้ไม่มีปัญหา ถูกไหมฮะ ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งฮะที่เราดูกับป้ายุทธยาครับเกี่ยวกับเรื่องทหารโดนกับระเบิด ถามป้ายุทธยาก่อน รู้สึกยังไงบ้างตอนที่เรารู้สึกว่าป้าคนทหารไทยของเราเนี่ย
โอ้โหป้าเจ็บใจเจ็บที่หัวใจเลยนะเจ็บหัวใจแทนเด็กคนนั้นแทนพ่อแม่เขา ป้าเจ็บใจมากเลยมัน โอ้โหมันจะสรรหาอะไรมาไอ้ประเทศไอ้งูเห่าเขาเรียกไอ้งูเห่าไอ้หมารอบกัดมันนั่นแหละเป็นคนวางระเบิดและเห็นไหมการให้ข่าวของมันมันโยนหาฝั่งไทยเลยมันรีบให้ข่าวแต่คนไทยทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยต้องให้มันให้ไอ้ฮุนเซนออกข่าวก่อนและตามมันต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมมันไม่ทันใจป้าแล้วลูกไม่ทันใจคนไทยแล้ว ไม่ทันใจแล้วกระทรวงต่างประเทศรัฐบาลนี้ไม่ทันใจคนไทยแล้ว เกี้ยเสียอะไรกันอยู่เนี่ย ทำให้มันเป็นอึมครึมกันแบบนี้ แสดงสัญลักษณ์ก็ไม่ได้จะเดินตรงนั้นมันก็เดินตามมันอะไรเนี่ยไล่ถือกล้องถ่ายรูปเดินพูดอะไรก็ไม่ได้มันห้ามหมดเลยมันเดินมาดินแดนของเราป้าแกล้งถามว่าไอ้ตรงนี้ของใครของเขมรของเขมรเถียงกันเป็นแถวหมด ของเขมรมันก็ต้องไปอยู่บ้านมันสิไม่ใช่มาอยู่บ้านเราเพราะฉะนั้นปิดรั้วเลยปิดกั้นรั้วมันไปเลยจบที่สุดเลยตรงนี้จบ
คือ
ยอมเจ็บสักทีเดียว ไหนๆนะประกาศบอกเลยแม่ทัพภาคที่สองหรือทหารของเราถ้าจะลบกับมันบอกไวๆถ้าจะลบก็ยึดมาให้หมดเลย ยึดมาให้หมดเลยสามจังหวัดที่เคยเป็นของมันเนี่ยไอ้ที่เป็นของเราแล้วมันโดนไอ้ฝรั่งเศสแบ่งให้มันไปเนี่ยเอามาเลยลูกเขาพระวิหารและป้าก็อยากจะบอกมันว่า ถ้ามันรับไอ้ตาปราสาทตาเมืองธมอยากจะมาเที่ยวทำไมไอ้เขาพระวิหารน่ะเสื่อมโทรมขนาดไหนทำไมพวกมึงไม่ไปเที่ยวกันมึงจ้องตรงนี้มึงมีความหมายอะไรมึงมาจ้องเอาตรงนี้ไปสิเขาพระวิหารน่ะมึงไปรณรงค์กันสิไปทำความสะอาดเช็ดถูกวาดกัน ไปถางหญ้าถางอะไรมึงปล่อยให้รกร้างไม่มีใครไปเที่ยวแล้วเวลาตรงนี้เป็นของกูมึงก็มานี่ไงฟาร์มหน้าด้านของไอ้ฮุนเซนไงเพราะฉะนั้นคนไทยต้องเกลียดไอ้เหี้ยไอ้ฮุนเซนนี่เกลียดมากๆ
เออเนอะเออถามพี่รอยตู้ก่อนมันแย่งข่าวพระวิหารเราไปมันก็ไม่ไปดูรำดูดีข่าวพระวิหารปล่อยให้ทรุดโทรมขนาดนั้นมันเป็นห่าอะไรของมันนะฮะพี่รอยตู้คิดว่ายังไง
ก็นี่ไงก็ขี้ขโมยไงอยากได้ของคนอื่นพอได้คนอื่นไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะบูรณะมันควรที่จะรณรงค์นะให้เป็นแหล่งวัฒนธรรมท่องเที่ยวของชาวโลกแล้วขึ้นทะเบียนเป็นยูเนส เป็นมรดกโลกไปเลยแล้วมันก็ไม่ทำไงมันก็ปล่อยให้โสโครกรกร้างอยู่อย่างนั้นเนี่ยแล้วก็จะมาเอาไอ้ปราสาทสามปราสาทหรืออะไรที่เป็นของคนไทยไงซึ่งเราเสียเงินไปกี่สิบล้านบูรณะซะสวยงามไปหน้าด้านเนี่ย ความจัญไรต้องไหว้เขมรน่ะ
เออ
อืม
อ่ะ ทีนี้ คือ คุณเซนมันจันไรขนาดไหนนะฮะมันก็ไม่เท่ากับว่าคนไทยด้วยกันเองที่มันอัปรีอะฮะล่าสุดเนี่ยคุณภูมิธรรมฮะคุณอ้วนเขาบอกว่าระเบิดเนี่ยมันเป็นระเบิดของเก่าไม่ใช่ระเบิดของใหม่ ป้าวิทยาได้ยินประโยคนี้ไหมฮะที่คุณอ้วนภูมิธรรมพูด
นี่ไงป้าเจ็บใจไงเจ็บใจในภูมิธรรมนี่ไงป้าเจ็บใจเหลือเกินแม้ยังไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยประกาศแล้วเป็นของเก่ากลัวคนไทยจะลุกคือกลัวคนไทยจะลุกไล่กันเห็นไหมรีบประกาศเข้าข้างไอ้ฮุนเซนแล้วไม่รู้มันมีกลุ่มความลับอะไรกันนักหนาถึงจะพูดอะไรก็ไม่ได้พูดอะไรมันเข้าทางไอ้ฮุนเซนหมดเลยเข้าทางไอ้ฮุนเซนพอเขาบอกเขาจะแฉนู่นแฉนี่เอาละตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ทำไม่ได้คนไทยทำไม่ได้มึงก็ยกประเทศนี้ให้เขาไปซะเลยให้มันจบจบ
เอาไม่ได้ไม่ได้ยกประเทศได้ไม่ได้เอาพี่รตู้เสาร์ที่นี้พี่รตู้จะไปที่ปราสาทตาบุญธมอีกครั้งหนึ่งจะบอกอะไรมั่งอ่ะ
ก็บอกว่า อย่าให้มันเกิดเลือดอ่ะอย่าให้นองเลือดอ่ะ ก็คือมีวาทกรรมหรือว่าแสดงความสวยสวยงามงาม ไปแสดงเป็นเจ้าภาพที่ดี Welcome to Thailand ไปกวนตีนอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่ายังไม่อยากให้ปะทะกันจนเลือดตกยางออกอ่ะ แล้วที่สำคัญก็คือว่า ไป คือมันกลายเป็นไปสร้างคอนเทนต์ฝ่ายเราอ่ะแล้วมันก็จะทำให้แล้วมันยั่วยุ เราขึ้นไง มันกลายเป็นว่ามันยั่วเราขึ้นมันยั่วเราขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นสมรภูมิเลือดต่อไปในอนาคตเนี่ยพี่มองนะ คนไทยเนี่ยก็คือว่าไปเที่ยวอ่ะไปเป็นเจ้าภาพที่ดีอย่างเงี้ยไปแสดงอารยธรรมอย่างที่จะมีชุดไทยกันอย่างเงี้ย
อืมอืม
ที่ว่านั้นนะโอเคไง ไม่อยากให้ไปตบตีกันหรือว่าจนเลือด
อ่ะ
จนหัวแตกอะ จนกลายเป็นประเด็นใหญ่โตเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยไง
อ่ะ
นี่ฝากหน่อยนะว่าถามจริงเหอะคนในรัฐบาลหรือว่านายทหารบางคนเนี่ย มีผลประโยชน์อะไรในเขมรหรือเปล่าวะ มันถึงได้แบบว่ากลัวหงออะไรขนาดนี้ เกรงใจกลัวมันผิดสังเกตวะนุ ถ้ามึงมีเลือดรักชาติกรีดออกมาเป็นเลือดสีแดงนะเป็นสีธงไตรรงค์นะ มึงจะไม่ทำขนาดนี้แค่ทหารเราขาขาดเนี่ยมันก็เป็นความชอบธรรมแล้วว่ามึงจะต้องมาตรการตอบโต้รุนแรงมากแล้วล้อมรั้วได้เลยตอนนี้ ไม่ให้เขมรขึ้นมา ปิดด่านชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยตรงชายแดนตรงปราสาททางขึ้นปราสาทไม่ให้ขึ้นมาแล้วอันนี้เป็นความชอบธรรมแล้ว ขาขาดนี่นะไม่ใช่ขาดไปแล้วก็มันไม่ได้ผลอะไรขาขาดนี่กลายเป็นเหมือนกับว่าขาดแล้วก็ขาดอีกจะรอให้ขาดอีกเหรอวะ
นะครับพี่ลอยตัวก็พูดแทนใจคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าทหารไทยขาขาดเนี่ยแล้วยังไงขาขาดแล้วจะให้ขาดต่อไปเหรอประเทศนี้รัฐบาลนี้จะไม่ take action อะไรเลยเหรออ้าวป้าอยุธยาฝากไปถึงรัฐบาลหน่อยฮะฝากไปถึงภูมิธรรมหน่อยละกัน ในฐานะที่เป็นคุมไปผู้มีอำนาจใหญ่ที่สุดในรัฐบาลตอนนี้หรือว่าทักษิณจะฝากอะไรฝากไปเลยฮะ
ก็ฝากถามว่าคุณยังเป็นคนไทยกันไหมเนี่ยทุกวันเนี่ยไม่ใช่พวกป้าเนี่ยเลือดรักชาติออกกันมาเต็มบ้านเต็มเมืองและคุณเป็นผู้กุมอำนาจเนี่ยไม่มีมาตรการอะไรเลยเหรอที่จะตอบโต้ไอ้เขมรไอ้งูเห่าอย่างไอ้เขมรไม่มีอะไรตอบโต้หรือกำความลับอะไรกันไว้ ใครจะทำอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นกำความลับอะไรกันไว้ แล้วเมื่อไวเนี่ยป้าดูตามข่าวก็ไปแอบเปิดชายแดนให้มันอีกเหรอตรงช่องจันทบุรีอะไรเนี่ยช่องประกาศน่ะก็ไปแอบเปิดกันอีกเนี่ยขณะที่ทางนี้ปิดทางนั้นเปิดไปช่วยอะไรมันอีก
ครับ
เนี่ยป้าบอกว่าทนไม่ได้ป้าขอสวนกระแสลอยตู้เลยอะไรจะเกิดก็ต้องมันเกิดให้มันเกิดในเมื่อรัฐบาลมันทำอะไรไม่ได้ก็ให้ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยซัดกันให้มันรู้เรื่องกันไปเลย ซัดกันไปเลยป้าว่าไม่เอาแล้วไม่รออะไรแล้วซัดไปเลย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดตอนนั้นอะไรจะเกิดก็เกิดไม่ต้องมาออมชอมกันแล้วซัดไปเลยให้มันรู้ไอ้เขมรพวกนี้มันรู้ด้วย
คือป้าก็ต้องการ
ว่า
อ่ะ
ให้
คนไทยไม่ยอม
พี่ตุ๊ พี่ตุ๊ว่าไง
เลือดตก เลือดหัวมันใช่ไหมตอนเนี้ย
ก็เอาเลือดหัวมันมาล้างตีนเหมือนไอ้พญาละแวกไง
อะไรยอมได้ก็อย่ายอม อะไรใจเย็นได้
อะไรยอมได้ก็อย่ายอม
ต่อไปเนี้ยคอนเซปต์เรา
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ลอยตู้กับป้าอยุธยานะครับและไปปราสาทตามุทมเสาร์อาทิตย์นี้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาคุยกันอีกนะครับว่ามีอะไรคืบหน้ากันนะครับขอบคุณป้าชยาแล้วก็พี่ลอยตู้กับเรื่องรักชาติของพี่ลอยตู้แล้วก็ป้าชยาด้วยนะครับขอบคุณแทนคนไทยทุกคนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับเป็นตัวแทนของคนไทยอะครับทางพี่ลอยตูแล้วก็ป้าอยุธยานะครับตอนนี้พูดกันตรงๆนะว่าคนไทยทนไม่ไหวนะฮะ รัฐบาลทนไหวก็เรื่องของรัฐบาลแต่คนไทยทนไม่ไหวแล้วก็คาดว่าทหาร ไทยก็ทนไม่ไหวเหมือนกันแต่ว่าทหารไทยต้องอดทนนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะฮะถ้าใครกระสุนออกก่อนคนนั้นเป็นคนแพ้เพราะฉะนั้นทหารไทยต้องอดทนนะแต่ส่วนชาวบ้านก็แล้วแต่เลยนะฮะก็เป็นเรื่องของชาวบ้านกันนะฮะถ้าจะทางฝั่งนั้นยั่วยุมา คนไทยจะทนไม่ไหวแล้วก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ถือว่าก็พอรับได้แต่อย่ารุนแรงฮะอย่าใช้อาวุธแต่ถ้าใช้มือใช้ไม้อะไรกันก็ แล้วแต่ฮะ <laughs> ไม่ได้ยั่วยุนะฮะแต่ว่า อันนี้คนไทยก็คงคิดเหมือนกันวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02 016 0000 หรือ Line @TV999